สวัสดีค่ะท่านผู้ชมนะคะ คลิปนี้นะคะเราก็จะมาพูดถึงนะคะราชกิจจานุเบกษาที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวที่ได้มีการโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมแต่งตั้งนะคะยศให้กับ พันเอกหญิงสุทัตตาภักดิ์บริรักษ์ภูมินทร์นะคะ แล้วก็พันโทหญิงปภัสสร วชิรภักดิ์นะคะ ว่ามีความสำคัญนะคะ และเกี่ยวข้องยังไงในหน้าที่ที่ท่านปฏิบัติอยู่นะคะ แท้จริงแล้วนะคะท่านทั้งสองนะคะก็สังกัดอยู่ใน กรมทหารหน่วยทหารที่เราเรียกว่าทหารรักษาพระองค์นะคะ หรือที่เรียกอีกอย่างหนึ่งก็คือทหารมหาดเล็กราชวัลลภรักษาพระองค์นั่นเองนะคะ เป็นหน่วยที่ถวายการรับใช้ต่อพระองค์พระมหากษัตริย์และองค์รัชทายาทอย่างใกล้ชิดที่สุดนั่นเอง ทีนี้นะคะเราก็จะมาดูนะคะความหมายของคำว่าทหารมหาดเล็กราชวัลลภรักษาพระองค์นะคะ หน่วยทหารนี้นะคะได้มีการเริ่มใช้นะคะในสมัยพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวหรือว่ารัชกาลที่สี่นั่นเองนะคะก็ ท่านทรงโปรดเกล้าให้รวบรวมบุตรหลานในราชกูลนะคะราชนิกูลแล้วก็บุตรข้าราชการมาฝึกทดลองฝึกหัดเป็นทหารตามยุทธวิธีแบบใหม่เช่นเดียวกับทหารกรมหน้านั่นเองนะคะ ซึ่งในชั้นแรกนี้นะคะกลุ่มทหารมหาดเล็กก็จะมีแค่เพียงสิบสองคนนะคะและให้มีหน้าที่นะคะไล่กาค่ะไล่กาที่บินมารบกวนในเวลาท่านทรงบาตรเช้านะคะตลอดจนนะคะตั้งแถวรับณที่ตรงนั้นนั่นเองนะคะในทุกเวลาเช้านะคะจนได้สมญานามอีกอันหนึ่งก็คือว่าทหารมหาดเล็กไล่กานะคะก็นี่คือจุดเริ่มต้นของกิจการทหารมหาดเล็กรักษาพระองค์ของไทยนะคะที่ได้เริ่มมาตั้งแต่ สมัยรัชกาลที่สี่จนถึงขณะนี้นะคะ และความหมายสั้นๆนะคะของทหารมหาดเล็กราชวัลลภก็คือนะคะมหาดเล็กนะคะก็คือผู้มีหน้าที่รับใช้พระเจ้าแผ่นดินหรือผู้ที่ถวายตัวเป็นผู้รับใช้เจ้านายนั่นเองนะคะและ ส่วนคำว่าราชวัลลภนะคะก็แปลว่าผู้เป็นที่รักสนิทคุ้นเคยของพระราชานั่นเองนะคะทีนี้นะคะเราก็กระจ่างชัดแล้วนะคะว่าที่มาที่ไปของการแต่งตั้งยศของ พันเอกหญิงสุทัตตาภักดิ์นะคะและพันโทหญิงปภัสสรนั้น เพราะอะไรนะคะและที่สำคัญท่านก็เป็นทหารคนสนิทของ เจ้าคุณพระสินีนาถพิราชกัลยาณีนั่นเองนะคะซึ่งเราก็จะเห็นนะคะในทุกที่ที่เจ้าคุณพระเสด็จไปนะคะ ไปออกไปปฏิบัติกรณียกิจนะคะเราก็จะเห็นทั้งสองท่านนี้คอยดูแลรักษาความปลอดภัยอย่างใกล้ชิดแบบไม่คลาดสายตาเลยทีเดียวนะคะ